กัลยาณมิตร เป็นมิตรที่ดี นอกจากนั้นก็เป็นมิตรกับลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่น เป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนบ้านที่ดี มิตรที่ดีสี่ประเภทนั้น เรียกว่า มิตร มิตรที่ดีเรียก เรียกว่ามิตรแท้นะ หนึ่งมิตรมีอุปการะ สองมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์สามมิตรแนะประโยชน์สี่มิตรมีความรักใคร่ มีความฮักกัน ฮักเอ็นดูสงสารฮักกันแบบพี่ๆน้องๆ หนึ่ง มิตรมีอุปการะ สองร่วมสุขร่วมทุกข์ สามแนะประโยชน์ สี่เพื่อนฮักนะ มิตรมีอุปการะนี่ ช่วยป้องกันเวลาเขาประมาทได้ช่วยป้องกัน แนะนำพร่ำสอนเพื่อประมาท สองช่วยรักษาทรัพย์สมบัติ ของผู้ประมาทของเพื่อนผู้ประมาท ประการที่สามเมื่อมีภัยเป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งและพำนักได้ สี่ เมื่อมีธุระช่วยออกทรัพย์ เพื่อเกินกว่าที่ได้ออกปากอย่างคนจีนเขาทั้งหลายช่วยเหลือเกื้อกูลนะ เวลาสมัยก่อนอาตมาเคยอ่าน เพื่อจะช่วยกันถ้าถึงคราวสุดช่วยกันถึงสามครั้ง ในคนจีนที่เข้ามาสู่ประเทศไทย ในมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ของประเทศสยามในครั้งแรก สมัยก่อนอาตมาได้อ่านดูประวัติของคนจีนที่เข้ามา พึ่งได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันช่วยถึงสามเตื้อเลยสามเตื้อไปแล้วก็ ตัวไปตัวมันนะอันนี้มิตรมิตรมีอุปการะสองมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์นะ แต่แปลกเหมือนกันนี่ร่วมสุขร่วมทุกข์นี่เพิ่นว่าหนึ่งขยายความรักของตน แก่เพื่อนสองปิดความลับของตนไม่ให้แพร่งพราย ประการที่สามไม่ลิละทิ้งในยามวิบัติ ประการที่สี่แม้ชีวิตก็สละแทนได้อาจมีอาจด้วยอาจสละแทนได้ อันนี้มีมิตร ร่วมสุขร่วมทุกข์ มิตร ประการที่สาม มิตรแนะประโยชน์ แนะแนะประโยชน์ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว ให้แนะนำให้ทำแต่ความดี ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังและบอกทางสวรรค์ให้ ให้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟังก็อย่างเช่นคุณแม่แสงมณีเข้ามาในวัดได้มาศึกษาวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานสี่ เออมีคนมายากก็ แม่แสงมณีก็ไปยาก อ่าไม่ใช่จะได้ หลวงปู่เปิ้นสอนว่า เวลาเราจะทำอะไรอย่างเนี่ยเนี่ย สมมติเรา อย่างกำขวดน้ำเนี่ย กำขวดน้ำเนี่ยค่อยๆกำขึ้นมาประคับประคองกำขึ้นมา กำขึ้นมานี่เป็นตัวศีลเนี่ยจิตที่แนบแน่นอยู่กับการกำ ขวดน้ำนี่เป็นตัวสมาธิ ตัวเข้าไปหูว่าเรากำขวดที่มันแน่นมันแน่นเนี่ยเป็นตัวปัญญา มาในด้านปฏิบัติโอ้ไปยากรู้ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ขณะที่ยกขวา จิตที่คอยประคับประคองการยกขึ้นเป็นตัวศีล จิตที่แนบแน่นอยู่กับการยกขึ้นเป็นตัวสมาธิ ตัวจิตที่เขาไปรับรู้ในการยกขึ้นนั้นเป็นตัวปัญญา ปองหนอยกหนอก็เหมือนกัน เลยแนะนำให้ลูกเต้าเหล่าหลาน ก็สำคัญนะก็ต้องกำหนด นั่นนี่ก็เลยทำให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม นี่มีแน่ประโยชน์ อ่าได้ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง อ่า อ่ามิตรมีเป็นมิตรเนี่ยประโยชน์ หนึ่งห้ามไม่ให้ความชั่วสองให้ได้เป็นคนดีสามให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสี่บอกทางสวรรค์ฮือ นั่นก็เข้าบอกฮือทางสวรรค์ นั่นก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรม เช่นหิริโอตตัปปะสัมปันนามีหิริมีความละอายต่อบาปมีความกลัวต่อบาป เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามตั้งใจ ทำคุณงามความดีทำมาหากินค้าขาย จนลูกเต้าเหล่าหลานเออ อาจจะอู้บอก น่าชื่นใจลูกเต้าลูกของคุณแม่บอกว่าจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงเป็นพ่อชายแม่หญิงอย่างคุณพ่อสันทัดเนี่ยเท่า ไปออกไปข้างนอกเนี่ยสุดลูกหูลูกตาของห้องหมูห้องบ้านนะสุดลูกหูลูกตาสักวันจะไปแอวกันนะส่วนแม่บงกชนะแม่บงกชก็การทำมาค้าขาย ทำมาค้าขายส่งลูกเต้าเหล่าหลานไปเรียนถึงต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศถึงสองคนสามคนนี่ อันเนี้ยบอกทางสวรรค์ฮือ แนะนำฮือ นอกจากนั้น มิตรมีความรักใคร่นะ เรียกว่าทุกทุกทุกก็ทุกด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันนะ แล้วก็ เวลาใครมาว่า ใครมาว่าบดีไปแล้วมึง ช่วยแก้หน้าให้ โต้เถียงคนที่ พูดติเตียนเพื่อน ถ้าใครมาชมเอ้ยแม่นะแม่นะเนี่ย ถ้าใครมาชมเจ้าคุณศรีเอ้าเจ้าคุณศรีนี่ สร้างถาวรวัตถุมั่นคง สมัยหลวงปู่ทำเพื่อการหลวงปู่การพัฒนาของหลวงปู่ เต็มวัดเต็มวาใครมาก็อวดใครมาก็อ้าง ศาลามหามหาศาลาไหทันเรศหลังบเล็กบเล็กมีเสาสักต้นนะ อ่าอันเนี้ยบอกว่าเออแม่นะ ท่านเป็นผู้ที่มีความ เข้าใจในการนั้นทำให้ความคิดความอ่านของหลวงสิ่งที่หลวงปู่คิดไว้ได้สำเร็จ แล้วก็ไปในถ้ำตอง ก็มาขึ้นหลวงพ่อ ภาวนา ภาวนานุสิทธิ์หลวงพ่อภาวนานุสิทธิ์ เป็นพระที่ประพฤติปฏิบัติอยู่ในถ้ำ เจริญไปเรียนตามบาปอย่างเมื่อสมัยอาตมา ขึ้นไปสู่ภูเขาคิชกูฏ ไปพอที่อยู่ของพระโมคคัลลานะก็อยู่ในถ้ำ ของพระมหากัสสปะก็อยู่ในถ้ำพระโมคคัลลานะก็อยู่ในถ้ำ นี่เอาเรียนนำเอาแบบเบ้า แห่งพระอริยเจ้า อันได้แก่พระอรหันตาทั้งหลาย มาประพฤติปฏิบัติธรรมทำให้จอมตองเขาเออ ขึ้นชื่อลือเสียงว่าถ้าหากว่าจะไปปฏิบัติธรรมเพื่อได้ธรรมชาติต้องทำต่อเนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือรับรองนะ ทีนี้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คุณแม่แสงมณีเป็น มิตรในเรือน เป็นมิตรในเรือนเป็นมิตรกับลูกกับหลานเป็นมิตรกับสามี เป็นเพื่อนในบ้านเป็นเพื่อนในบ้าน เพื่อนนี่บัลละกันว่าเหมือนแขนซ้ายแขนขวา เป็นเพื่อนกันอ่า เป็นเพื่อนในบ้านเป็นอาจารย์ประจำชีวิตสอนลูกสอนหลานทั้งหลายนี่ เป็นอาจารย์ประจำชีวิตทุกคน ได้รับโอวาทคำสอนคำแนะนำคำสอนจากพ่อจากแม่มาโดยตลอด มีไผที่พ่อแม่ไม่สอนนอกจากเปิ้นตายไปก่อนก็นะ อ่าเขาอยู่ในท้องคลอดออกมาแล้วเปิ้นไปก่อนอันนั้นก็ก็ไม่ได้สอนนะเนี่ยเป็นมิตรในเรือนเป็นเพื่อนในบ้านเป็นอาจารย์ประจำชีวิตเป็นพรหมลิขิตชีวิตของลูกทุกคนเนี่ย เอออันนี้ อ่าคุณแม่เป็น เป็นมารดาอ่าเป็นเป็นเป็นมารดาเป็นมิตรในเรือน อ่า และมารดาเนี่ย ประกอบด้วยมารดาที่ประกอบด้วยสอ สอเสือห้าสอ แม่เป็นผู้สร้างเต็มใจให้เราเกิด เอาหูว่ามาเข้ามาสู่ต้องดีอกดีใจ เออถึงต้องจะใหญ่ขนาดไหนก็ตาม เตรียมพร้อมชนิดที่ว่าอุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พักรักไม่ลวงห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิดผิดไม่แค้นตายแทนลูกได้ อุ้มมันหนัก ท้องโยขนาด ถามว่าเป็นยังไงก็ดีๆว่านะจ๊ะนะอุ้มไม่หนัก เพราะแม่เมื่อลูกเข้ามาสู่ต้องทำการทำงานอาอาบเหงื่อต่างน้ำมันเหน็ดมันเหนื่อยเหนื่อยเมื่อใดก็บ่พัก รักลูกนี่เป็นรักบริสุทธิ์ไม่เจอไม่เจือด้วยราคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะ อ่า